สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเอง Aom_official ครับ ผมจะมาบอกเคล็ดลับว่าทำไงให้ FPS boost ขึ้น ไปดูกัน อันดับแรกเลยเราต้องดูสเปคคอมพิวเตอร์ของเรา อย่างเช่นเครื่องของผม Core i7 Gen 2 RAM 8 GB การ์ดจอ GTX 950 Power Supply 550 วัตต์ สิ่งที่อยู่จอ 75 Hz อันนี้ดู Steam Resource อันนี้ไม่เกี่ยวกัน เราเข้าสู่เกม อันนี้คือผมปรับ Resolution อยู่ที่ 1,300 คูณเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ไปอย่างเร็วๆเลยนะครับ ต่อฟาร์ม AFK ไว้นะครับ Resolution อยู่ที่ 1366คูณ768 นะครับ ก็ตั้งเป็น very low นะครับ ตั้งเป็น very low หมดเลย เปิด VSync เป็น on นะครับ เปิด VSync เป็น on แล้วก็ปรับ 2 หลอดนี้ แล้วแต่นะครับ 2 หลอดนี้คุณจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ แต่คุณอย่าลืมปรับอันนี้นะครับ สำคัญเลยเนี่ย ไอ้สำคัญเลยเนี่ยสำคัญเลยสำคัญนะครับ แล้วก็อย่าลืมปิดเงาด้วยนะครับ FPS ก็อยู่ประมาณอยู่ที่ 30-40 เนาะ ถ้ายังไม่สะใจนะครับ กด F8 ขึ้นมาครับ แล้วแต่ประเทศจะมีไหม FPS ครับ พิมพ์คำสั่งว่า FPS นะครับ กดเข้าไปครับ มันจะมีคำสั่ง boost ขึ้นมานะครับ แล้วแต่ประเทศนะครับ ผมยกตัวอย่างประเทศ Extra Town นะครับ มี boost FPS ให้ครับ เราก็กดไปครับ boost แล้วครับ เป็น 40 11 นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ส่วนที่ AFK นะครับ เมื่อผมออกจากส่วน AFK ปึ๊บ หายไป FPS ผมพุ่งมาประมาณไหนวะ ไม่ใช่ 77 75 เฟรมประมาณนี้ ใครอยากให้ผมทำอะไรอีก อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่าง ข้างล่างนี้เลย TikTok นะครับ บอกมาหมอจัดให้ บ๊ายบาย